สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมนะคะ ทุกคน ได้มาพบกับบรรยากาศที่ดีมากๆ เราอยู่ที่ดอยคำนะคะ ทุกคน ซึ่งเราถือโอกาสปีใหม่นะคะ ทุกคน ได้มากราบไหว้พระทันใจที่ดอยคำนะคะ ทุกคน เราก็มากันสองคนค่ะ มากับน้องสาว และเราค่อนข้างไปเช้าอยู่นะคะ ทุกคน ตอนแรกเราก็นึกว่า บนดอยคำอาจจะหนาวเย็นมากๆ แต่แล้วก็ไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นนะคะ ช่วงปีใหม่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนาวนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันเย็นๆนะคะ แล้วก็ กำลังงงที่เขากำลังจะมาทำเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนใหญ่มากๆเนี่ยเขากำลังจะมาทำสิ่งใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ ทุกคน พระพุทธรูปองค์นี้ก็คือใหญ่และสูงมากๆนะคะ ถ้าใครได้มาดอยคำก็มากราบไหว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน มาขอพรหรือว่า ขออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน เราต้องศรัทธาถึงจะ ได้นะคะ ไป เราพาท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราตั้งใจมาเช้าๆเพื่อที่จะได้มาเห็นบรรยากาศที่ดีและคนค่อนข้าง น้อยหรือว่าคนยังเขายังไม่มากันเยอะอย่างเงี้ยนะคะถ้าแบบว่าสายๆแล้วคนเยอะ นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็กำลังจะไป จุดธูป แล้วก็ไปกราบไหว้พระก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เขาก็บอกให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคน ทุกคนเลี้ยวซ้ายค่ะใครมาใหม่เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็จะมาเจอตรงที่เขา มีธูปแล้วก็ ไปกราบไหว้พระทันใจนั่นเองนะคะ ทุกคน เราก็มาถึงแล้วโอ้โหจุดนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคน <laughs> กำลังบูชา แล้วแต่เราจะทำบุญเท่าไหร่นะคะ ทุกคน คนละสามดอกนะคะ ธูปเราไปจุดธูปก่อน ถ้าเราจุดธูปเสร็จเราก็ค่อยไปกราบไหว้ขอพรนะคะ ทุกคน อันนี้น้องสาวก็กำลัง จุดธูปอยู่เลยไอเราก็แจ่มด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรามาด้วยกัน และแล้วก็ หน้าที่ของเราก็ต้องไปนั่งกราบไหว้นะคะ ตอนที่เรากราบไหว้พอดีว่าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ใครที่ไม่เคยมาให้แนะนำมาให้มาเช้านิดนึงนะคะ นี่แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น ซึ่งเราก็มาได้สักพักแล้วแหละ ได้ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ดีมากนะคะทุกคนวันนี้เรามาแบบเรามาตอนเช้าเนาะ ข้างบนกี่องศา18อยู่เหรอ เอ้ย ทำไมข้างบนก็ยัง18องศาอยู่ ไม่ก็คือแบบ มันก็ ไม่ได้หนาวมากขนาดนั้น มันก็ไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า เราเองก็คิดว่ามันหนาวมาก พระพุทธรูป อยู่ลอยข้ามค่ะ ซึ่งคนค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากมาชมบรรยากาศที่แบบนี้ มาเช้านิดนึง มันก็จะได้เห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้นอยู่เลย นี่นะคะทุกคน พระพุทธรูปองค์นี้สูงมากๆ ก็ขอยืนอยู่ตรงบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า ชอบแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น อากาศค่อนข้างดี ไม่ได้หนาวมากจนเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ ดีค่ะ นี่ อีกคนนึงไปอยู่ตรงนู้น โอ้ยอะไรติดตา มุมนู้นคนเยอะ คนเยอะมากเลย เพราะว่า นี่นะคะทุกคน พระอาทิตย์กำลังขึ้น ก็หาชมบรรยากาศแบบนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ผ่านอีกไม่อีกกี่เดือนก็อาจจะเห็นหมอกควันเต็มเหมือนเดิม นี่นะคะทุกคน เหมือนจะพูดอะไรไม่เป็น <laughs> โอเค อยากเห็นแบบบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ ตอนเช้า 8 โมงเช้าที่ดอยคำ ก็จะมืดนิดๆ เห็นอยู่ใช่ไหม ก็จะมืดนิดๆนะคะทุกคน เพราะว่า เราถ่าย เราต้องปรับแสง เอ้ย ได้แล้ว โอเค เอา เป็นแบบนี้ซะแล้ว ซากุระเมืองหนาว ซากุระเมืองหนาวค่ะ ดี ทุกคนกำลังมาถ่ายรูปกันอยู่เยอะแยะเลย
พี่สงกรานต์ถ่ายรูปต้นนี้ด้วย
แต่เราก็ กำลังจะกลับ โอเค ไปเสื้อหนาวก็หายไปละ เอ้ยทำไมคนหายแล้วอ่ะ เขาไปไหนกันหมด กลับบ้านกันหมดแล้ว โอเค วันนี้เราก็อยู่กับสวนทุเรียนนะคะทุกคน สวนทุเรียนจังหวัดเชียงใหม่
เข้ายังไงเนี่ย
คือแบบ เยอะ มีแสงพระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง กำลังอยากกินเลยอ่ะ อยากกินทุเรียน